เริ่มเลย 3 2 1
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเนคอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เน็กอยู่กับรถเปิดประทุน นี่เลยค่ะด้านหลังโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ นี่เลยเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยรถเปิดประทุนคันนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปที่วัดล้านขวดนั่นเองค่ะ ตามเน็กมาได้เลยค่ะ
โอเค แล้วหนูก็ปิดไมค์ให้ตาเลยนะ พี่เขาถือรอ
ครับผมครับ พวกอาหาร หอมอาหารพวกหน่อไม้ดองพวกแหนมพวก
ก็ไม่ไปไหว้หลวงพ่อไง
ปูง
มาเร็ว
อยู่บ้านเฮาเราก็จะเลยจะตก
ไปได้บาทให้แล้วหรอบอก
ดาราสีแดงน่ะดารา ใช่ใช่ดาราให้ไปด้วยนั่น เปล่าเดี๋ยวยายเมาเขาไม่ได้เฮ็ดละที่นั่น อยู่กลางบ้านแม่นบ่ อยู่กลางบ้านเห็นมะขาวไปรถกลางบ้านน่ะรอเห็นอีดอนพุ่นน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
พุ่นน่ะรอเห็นนั่น จะโค้งมาเพียง ไปใส่ก้อนนี่ไป นี่อยู่คนเดียวกันมันเขาโค้งก็เห็นย่างหอยแบบเนี้ย
เอาไปใส่นั่น
หัวตักนะ
จานอันนี้เอาไปใส่จานเนี่ย ไปบ้านก็ไฟคือว่าไปน้ำมัน
ไปรถน้องเขาไปเด้น้องไปน้ำ
รถไปตั้งหาก
ไปรถน้องไป
ไม่ได้หมวกมาเนี่ย
เอาอันทางไหนเรา
ตา
นะ
ตาต้อยจอดไปเล่นน้ำหมวกที่เขาเนี่ยหน้าบ้านเด้อ
มีใครขึ้นอีกไหมเนี่ย เอาเก้าอี้เข้าไปก่อนเวลาลงมันจะลงไม่ได้ เอาเก้าอี้ไปอย่านั่งนะเพื่อนนะ เวลาลงจะลงไม่ได้
จ้าจ้าจ้า ว่าอีกปิ้งง่ายดอก
หน้าหมวกให้นกแน่หน้าหมวกเจ้าน่ะ
หมวกคือสี
ย้ายทางดอกเขาเป็นยังไงหมวกใส่น่ะ
หมวกเจ้าเมียมาให้นกนี่
แดงให้แล้ว หมวกยายกุ้งเขาของไปที่ไหนใบเขาไหมเขา
เอาเจ้าหน้าที่เขาไปเลยบ้าน
ไปแล้ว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 มันจะไปแล้ว
ไปขณะไปถ่ายอยู่วัดเด้อ เอารถไปเองเลยก็ได้
งานหมอรถ เอาลุงมา
เดี๋ยวไปแล้วบ่ทันแล้ว
เดี๋ยวใต้เดี๋ยวใต้
ทันอยู่ดอกไปเราทันอยู่ดอก
เอานก
เอาไปไหนนก
บอใส่รถย้ายใส่เลยใส่เลยใส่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 จ้ะ อยู่ทางบ่ล่ะแม่ ใส่เป็นทางบ่ล่ะค่ะ 3 9แล้วแรง
อันนี้เคยออกก็
คนเดียวพวกนี้ตอนเลย
ว่าตอนแม่
แม่บวกเนาะเยอะเนาะแม่เนี่ย
แม่บุญที่ใจออก
แม่หวยล้าวบ่ หวยล้าวเลย เลยก็เลยมาไปล้าวจะได้แม่ฉันจ้า
วันบอก
พูดกันแล้วมันบอก
บอเร็วมันมา
นี่ น้อยกว่ามัน
โชคดีฝนไม่ตกเนาะ ช่วงนี้
ไม้ช่วงนี้อะไรไม่ตกกับพี่
จะทำเนาะ
อ๋อเขาแก่
มันก็เป็น
ช่วยแล้ว สนุกอะไร
เจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่ได้ออกสนุก พอยังเพิ่มเก็บเห็ดปวกมาเลย
ในชีวิตจะไม่เคยนั่งไม่เคย
ป้ายไทยธุรกิจไหม
ไปเลยเปล่ามันจะเป็นปวก
ขวามือ
เห็นหมดค่ะ
ขวามือถ่ายเอาแค่
อ๋อ
เพราะมันเชื่อมโยงกับวัดไง
ได้ค่ะได้
ซาซาซาไอ้ก้อยไปซาซา ซาซาเพิ่นเบิ่งวิวน้ำ
คนใส่เสื้อแดง
มันปวดขาดไม่ถูกมัน
คนแล้วมีมอเตอร์ไซค์จ้ะมอเตอร์ไซค์
มันน่าจะจอดตรงนี้เดินเข้าไปเนาะ ป้ายวัด
เอามันมา ดีนะลูก
ดีๆนะคะ
จับดีๆนะ น้ำร่วงแล้วนู่น
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะอะไรกันแล้วหมดเลย นั่งโต๊ะสิคะเนี่ย ดีเรียดีแล้ว
ท่องเที่ยวน้ำของแง่เขาอย่างนี้กับเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่ามีรถทัวร์
ไปยังกับของเขาไปถึงเขามีแต่ของเขา
เอาค่ะ บุกป่ามาอย่างนี้นะคะพ่อ เขาอ้อมเหรอ ย้ายเปล่าไม่เปล่าเลย
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ
ใครตัวมันฝนตกลิ้นแดดๆที่หัน
ส่วนกล้องเดินไปเลย
คุณอุ้มฉันลงด้วยสิ
เฮ้ยเป็นตั้งแต่เป็นแจ้งโตสนุกว่า เดี๋ยวฉันจะแจ้งโตสนุกว่า เตรียมมันก่อนเตรียมมันก่อน
หนูไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ จากที่เราโอ้โหนั่งรถเปิดประทุนมาค่ะ ตอนนี้เรามาแล้วค่ะ วันนี้เนจะพาทุกท่านค่ะ มานมัสการค่ะ พระพุทธศิราจารย์นั่นเอง วันนี้เป็นปางมาวิชัยสมัยล้านช้างค่ะ อายุประมาณถึง 1,330 ปี โอ้โห ยาวนานมากเลย เพราะว่าเกิดเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยรู้สึกว่าด้านในร่มรื่น แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ หรือเขาเรียกอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ด้านหลัง วัดล้านขวดนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีปราชญ์ชาวบ้านนั่นเองค่ะ มาเล่าถึงประวัติความเป็นมาว่าที่นี่เนี่ยเขามีความเป็นมายังไงค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวได้เลยนะคะ
ผม นายสุริยาจันทเพียวครับ เป็นปราชญ์ของชาวบ้านที่ประจำอยู่หมู่บ้านลาดเก่าตำบลดู่ลาดอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าที่เนี่ยให้หนูเรียกว่าคุณพ่ออะไรดีคะ
คุณพ่อสุริยา
คุณพ่อสุริยา คุณพ่อสุริยาเนี่ยพอในเข้ามาแล้วเนี่ยในรู้สึกว่าเออล้านขวดจริงๆ เพราะว่ามีเป็นใช้ขวดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในการสร้างใช่ไหมคะ
ในการสร้าง
ในการสร้างช่วยเล่าประวัติหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงต้องใช้ขวด หรือทำไมประวัติความเป็นมาเมื่อกี้เห็นถึง
ของฟ้าไม่ได้เปิดไมค์
เปิดแล้ว
1,330 ปี
นู่น
ครับ
ด้วยค่ะ
ไม่เสียงมาติด
ผมครับ ขั้นแรกคือ
อ๋อยัง
ที่วัดนี้เป็นแค่ดอนปูตา มีเนื้อที่ประมาณ3
ค่ะ
ไร่ ต่อมาพระคุณเจ้าคือพระครูวิเวกธรรมาจารย์หรือหลวงปู่รอดที่ท่าน มาสร้างอยู่วัดล้านขวดบ้านลาดเก่าหมู่2ของเรานี้ ท่านก็มีความคิดมีความริเริ่มสถาปนิกของท่านว่าท่านจะทำไงให้วัดของเรานี่แปลกกว่าวัดอื่นทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เลย ใช้ภูมิปัญญาของท่านโดยเอาขวดมาประดับติดต่อกับเป็นให้เป็นวัดให้เป็นรูปร่างโดยใช้แรงงานของพระคุณเจ้าหลายๆรูปหรือให้ชาวบ้านมาช่วยทำล้างขวดที่เป็นสติกเกอร์ออกแล้วหลวงพ่อซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยกันทำ
อ๋อ ค่ะ
แต่ปัจจุบันนั้นชาวบ้านไม่ทราบว่า จะทำ ประการอะไรว่าทำไมขวดไม่หล่น
อืม
ภูมิปัญญาของหลวงปู่รอดหรือว่าที่ท่านทำมาท่านก็มีความสามารถของท่านก็ตั้งตราบทุกวันนี้สร้างเมื่อปี 2531
โอ้โหนานมาก
ครับ นานมากเลยครับท่าน
เดินไปคุยไป
ครับ เชิญครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณด้านในกันด้วยนะคะแล้วแต่ว่าพอเน้นเข้ามาเนี่ยเน้นเห็นว่ามีเขาเรียกอุโบสถหรือเปล่าคะหรือว่า
อุโบสถครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสะดือเขาถ้าภาษาอีสานว่าสะดือสิม
ใช่ไหมคะ อ๋อ
ซึ่งเป็นถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าอุโบสถ ซึ่งเป็นสถานที่
อุโบสถ
ทำการบวชเป็นพระก็ได้หมดครับ
ค่ะ อ๋อ
โดยมีท่านพระฤาษีท่านมาเป็น ที่ เขาเรียกว่า
อุปัชฌาย์
อุปัชฌาย์ที่ว่ามาปลุกเสกที่
ค่ะ
อุปสมบทตรงนี้ครับท่าน
เพราะว่าเข้ามาแล้วก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับ
รวมไปถึงว่าที่นี่เวลามีงานวงงานบุญก็คือชาวบ้านจะมาที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
มาที่นี่หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญประเพณีของชุมชน
ค่ะ
จะเป็นผ้าป่าหรือว่าเป็นกฐินอะไรก็จะมารวมของเป็นจุดศูนย์รวมของชาวบ้านที่นี่เลยครับท่าน
อ๋อและด้านหน้านี่คือเป็น อุโบสถศูนย์กลางเลยที่ทุกท่านต้องมาที่นี่ก่อนหรือว่ายังไงคะ
ใช่ใช่มาที่นี่ที่มาที่นี่ก่อนเพราะว่า
มากราบหลวงพ่อพระศิลาจารย์ที่มีอายุ 1,330 ปี
อ๋อ ที่เน้นได้บอกไปว่าโอ้โห1,330 ปีเป็นพระพุทธศิลาจารย์ใช่ไหมคะก็คือ
ครับ ที่ท่านอยู่ที่เป็นโบสถ์นี้ครับ
อ๋อที่เป็นโบสถ์ด้านนี้
ครับ
ดอกไม้ขอบคุณค่ะ
นักท่องเที่ยวครับ มารับคนชุดที่ไปไหว้หลวง
มารับ
ข้างในนะครับ
นักท่องเที่ยวมารับ
ถอดรองเท้านะครับ
ฉันยังกลัวอยู่เนี่ยจะฉีดเข็มสองเนี่ย คือว่าฉันกลัวตาย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เอาคนละชุดครับ ระวังลื่นนะครับเดินระวังลื่นนะครับ
ชอบดอกสวย ที่ยาสมัครเขาอยากจะเห็นเลย
อันนี้คือจุดไฟจริงได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลย
คุย
เที่ยว
ค่ะ
เที่ยว อันนี้ต่อเลยครับ
ก่อนบ้างถูกบ้าง
ไม่เป็นไรครับนักท่องเที่ยว คอยกันเนี่ย เอาไว้
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ ก่อนจะโอ้ยอมรับ แต่ว่าท่านทาทอง
เราก็อ่านตามคาถาบูชาพระบรมสารีริกธาตุเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนี้เป็นสายธาตุ เป็นองค์เก่าๆเป็นพระธาตุอะไร
ครับ ใช่ ครับผมนี่ครับ ครับ พ่อ 61ครับหามาเรื่องนี้ ครับผม ครับ เปลี่ยนง่ายเลยเปลี่ยนง่าย ต้องให้เจ้าโตให้ใจมากบอล
ถวายครับ
ครับ
ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศด้านในนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเข้ามาแล้วที่ไม่ได้บอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีบรรจุอัฐิแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุด้วย อายุมากกว่า 1,330 ปีนั่นเองค่ะ
ให้พ่อพาชมไหม
เดี๋ยวให้คุณพ่อพาชมเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ที่พระพุทธศิลาจารย์ที่ 1,330 ปี ที่พระคุณเจ้าหลวงปู่รอด ที่ท่านไปขุดมาจากที่วัดบ้านกอไผ่ที่เรา
ค่ะ
ออกจากนี่จะไปพบที่วัดบ้านกอไผ่
ค่ะ
เป็นศิลปะลาวล้านช้าง แต่ก่อนที่เราลากเก่านี่คือมาจากล้านช้าง
มาจากล้านช้าง
ต้นตำรับจริงๆพระพุทธรูปองค์นี้จะเป็นศิลปะลาวล้านช้างเลย แต่ก่อนจะถูกฝังอยู่วัดกอไผ่ที่พาไปดู
สถานที่ตรงนี้เป็นที่ กระเบื้องที่ปูผิดกว่ากระเบื้องเป็นสะดือเขาเรียกว่าสะดือ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่ง เมื่อตอนสร้างนี้ญาติโยมไม่ว่าอะไรจะเป็นไม่ว่าเป็นทองคำอะไรเขาจะหยอดลงไปในตรงนี้ครับท่าน ที่อยู่จุดนี้นะ
ค่ะ
จะมีท่าน พระพิเศษอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อ๋อ
ของมีไม่ว่าเป็นของทั้งจังหวัดจะมาใครมีทองก็มาหยอดตรงนี้พระเก่าพระแก่ก็จะมาหยอดอยู่ตรงนี้ครับคือเป็นให้ ชาวบ้านได้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่เป็นสะดือศักดิ์สิทธิ์ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรียกเฝ้า คนสัมภาษณ์
พระพุทธรูปหลวงปู่รอด
มาหน่อยก็ได้
ที่เราเป็นการ
รถไป รถนี่นักท่องเที่ยวตกรถดิ
อันนี้เป็น
เชิญนะคะ
อยู่ศาลาตรงนี้เป็นหลวงรูปเหมือนหลวงปู่รอดที่ท่านได้เสียชีวิต
อ๋อจะมีเป็นรูปเหมือนอีกใช่ไหมคะ
รูปเหมือนท่านอยู่นี่รูปเหมือนครับท่าน
อืม
เป็น
ไปตรงนู้นแล้วก็
แล้วก็อยากจะให้ไปดูที่เขาเอาที่ทำ
ค่ะ
ไอ้เมนูเนี่ยเป็นเอาขวดทำ
อ๋อ
มันจะสวยงามมากเลยนะ ที่อยู่ข้างหลังนั่น
เชิญเลยค่ะพาเดินไปได้เลย
ไปเลย
คือจริงๆพอเข้ามาด้านในอ่ะมันกว้างมาก
อันนี้21 ไร่ครับ
21 ไร่เหรอคะ
แต่ก่อน 3 ไร่ทีนี้หลวงพ่อท่านได้จัดให้ญาติโยมทำพระบงพระป่ามาก็ซื้อที่
ค่ะ อ๋อก็คือค่อยๆค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆ
จากชาวบ้าน ใช่ครับรวมทั้งหมดปัจจุบันนี้21 ไร่ครับ
21 ไร่โอ้โห
ครับผม
ว่างเลยอ่ะ
แต่ก่อนมีอยู่3 ไร่ ระวังลื่นนะครับ
ที่เห็นเดินย่องๆกันนี่ไม่ใช่อะไรนะลื่น
ตัวลื่น
เออหัวลื่น
นี้ครับคือรูปเหมือนหลวงปู่รอดที่สร้างชื่อเสียงที่
จะใช้น้ำเยอะ
ค่ะ
เมื่อกี่เดือนนี้ครับ
อันนี้ด้านในก็จะเป็น รูปเหมือนใช่ไหมคะ
รูปเหมือน
ปู่รอด
15,000 พระครูวิเวกธรรมาจารย์หรือหลวงปู่รอด
วัดสมุทร
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เปิดไฟ เอาเชิญนักท่องเที่ยวครับ
นักท่องเที่ยวมา
มาหลวงปู่รอดนะครับ
นี่ค่ะเป็น รูปเหมือนของ
นักท่องเที่ยวกราบหลวงปู่รอด
ท่านหลวงปู่รอดค่ะ ป่าชาวบ้านของเราบอกว่ามีการรวบรวมเงินกันแล้วก็สร้างเป็น รูปเหมือนขึ้นมา ท่านมรณภาพไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เมื่อประมาณ 2-3 เดือน
อ๋อเมื่อประมาณ2-3 เดือน ที่นี่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างไปหลายๆที่เนาะเขามีไหมว่าถ้าเกิดมาที่นี่ขอเรื่องงานได้มาที่นี่ขอเรื่องหวยมาที่นี่ขอเรื่องสุขภาพอะไร
ครับ ไม่มีครับท่านหลวงปู่ท่านไม่เคยให้หวย
อ๋อ
มีแต่พาญาติโยมทำแต่สิ่งที่ดีงาม
ค่ะ
ให้นึกถึงพระพุทธศาสนา
ค่ะ
คือทำแต่ความดี ท่านจะไม่มีที่นี่จะไม่มีที่ว่าจะไปหา
ค่ะ
ข้างไปเล่น
ค่ะ เชิญเลยนะคะ
ไปหลวงปู่ได้เลยครับ เชิญข้างในมาไหว้หลวงปู่
แม่
ไปวางไว้เลยก็ได้
ที่ละแสนกว่าบาท
คุณจะไปอยู่ ข้างบนต้องขึ้นบนอีกแล้วก็ไปดูเมนก็ได้จะได้เห็น
แต่ว่า
บ่มือเจ้าตะวันตก
เพราะยังไม่มีเห็น
เพราะว่าใน บางมันมีแค่พระพุทธศิลาจารย์
ถ้าไม่ดูยัง ไม่เห็นภาพเมนนะ นู่น ทันอยู่ที่พวกน้องว่าจะทันไหม
เราไปเปิดหน้าห้อง
ค่ะเมื่อกี้ที่พี่ๆทุกท่านค่ะได้ไปชมกันแล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมค่ะ เป็นพระพุทธศิลาจารย์ปางมารวิชัยนั่นเองค่ะ อายุมากกว่า 1,330 ปี แล้วก็เป็นรูปปั้นของหลวงปู่รอดที่เป็นรูปเหมือนนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่อยากจะเข้ามาดูเป็นแบบใกล้ชิด หรือบางท่านเนี่ยบอกว่าอยากจะมาดูสถานที่พี่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยซื้อเพิ่มเป็น 21 ไร่แล้วก็สามารถมากันได้ แต่อีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะพาทุกท่านไปต่อนั่นเองค่ะ ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งแล้วก็เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของชุมชนในหมู่บ้านของเรา อีกสักครู่หนึ่งค่ะในจะพาทุกท่านไปที่วัดโพศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ หรือวัดป่ากอไผ่นั่นเองค่ะ